สวัสดีครับวันนี้มาฟังนิทานภาพนิ่งด้วยกันครับ เรื่องการละทิ้งจากชีวิตสังคมในเมือง ไปใช้ชีวิตแบบเรียบง่ายในป่าอยู่กับธรรมชาติ ตัดขาดจากเทคโนโลยี การตัดสินใจออกจากเมือง การครั้งหนึ่งนานมาแล้ว มีชายหนุ่มหน้าตาดีคนหนึ่ง เขาเป็นเพียงหนุ่มโรงงานธรรมดาที่ใช้ชีวิตอยู่ในเมืองใหญ่ ท่ามกลางเสียงเครื่องจักรและความวุ่นวายของผู้คน แต่วันหนึ่งเขากลับรู้สึกเบื่อหน่ายกับชีวิต ที่ซ้ำซากจำเจเขาตัดสินใจลาออกจากงาน และออกเดินทางสู่ป่าลึกที่ไม่มีผู้คน บ้านกลางป่า เขาเลือกป่าแห่งหนึ่งที่ถูกล้อมรอบด้วยภูเขาสูงชัน ธรรมชาติที่นี่ช่างงดงามร่มรื่นและเต็มไปด้วยชีวิตชีวา เขาสร้างบ้านไม้เล็กๆขึ้นมาใช้ตะเกียงเป็นแสงสว่าง และพึ่งพาธรรมชาติในการดำรงชีพทุกอย่างดูสงบสุข แสงประหลาดจากฟ้า จนกระทั่งคืนหนึ่งขณะที่เขากำลังนั่งมองดาวบนฟ้า จู่ๆก็มีแสงประหลาดพุ่งลงมาจากฟ้าและตกกระทบกับพื้นป่า อัญมณีปริศนา ด้วยความอยากรู้อยากเห็นเขารีบเดินเข้าไปดู และพบว่าตรงจุดที่แสงตกกระทบนั้น มีวัตถุเรืองแสงเป็นอัญมณีสีฟ้าส่องประกายอยู่ เขาเอื้อมมือไปแตะมันและทันใดนั้นเองอัญมณีเปล่งแสงจ้า ก่อนที่พลังงานบางอย่างจะไหลผ่านร่างของเขา การเปลี่ยนแปลง เมื่อแสงจางลงเขารู้สึกได้ถึงความเปลี่ยนแปลง พลังบางอย่างตื่นขึ้นในตัวเขาราวกับว่าเขาได้รับพรจากป่าแห่งนี้ แต่ยังไม่ทันที่เขาจะเข้าใจสิ่งที่เกิดขึ้น เสียงกระซิบแผ่วเบาก็ดังขึ้นรอบตัว เจ้าคือผู้ถูกเลือกจงปกป้องป่านี้จากเงามืดที่กำลังจะมา จุดเริ่มต้นของการผจญภัย ชายหนุ่มรู้ทันทีว่าการใช้ชีวิตอย่างเรียบง่ายของเขา ได้เปลี่ยนไปตลอดกาลและการผจญภัยที่ยิ่งใหญ่เพิ่งเริ่มต้นขึ้น อัญมณีปริศนา คำทำนายแห่งป่า หลังจากได้รับพลังจากอัญมณี ชายหนุ่มเริ่มรู้สึกถึงความเชื่อมโยงกับธรรมชาติรอบตัว เขาได้ยินเสียงกระซิบจากต้นไม้และสายน้ำ พวกมันกำลังบอกเล่าเรื่องราวแห่งอดีตและอนาคตของป่านี้ วิญญาณผู้พิทักษ์ คืนหนึ่งขณะเขากำลังพักผ่อนอยู่ในบ้านไม้ วิญญาณแห่งป่าปรากฏตัวต่อหน้าเขา พวกมันคือผู้พิทักษ์ที่เคยปกป้องป่าแห่งนี้ และบัดนี้พวกมันมามอบภารกิจให้แก่เขา ศัตรูที่ซ่อนเร้น วิญญาณบอกเล่าเกี่ยวกับเงามืดที่กำลังคืบคลานเข้ามาในป่า มันคือพลังแห่งความมืดที่ต้องการกลืนกินพลังธรรมชาติและอัญมณีศักดิ์ ชายหนุ่มต้องเรียนรู้ที่จะควบคุมพลังของตนเพื่อปกป้องป่า การฝึกฝนพลัง เขาเริ่มฝึกฝนพลังของอัญมณี โดยใช้พลังธรรมชาติรอบตัวเป็นแหล่งพลังงาน เขาเรียนรู้ที่จะควบคุมลมน้ำดิน และแสงเพื่อเสริมสร้างพลังให้แข็งแกร่งขึ้น สัญญาณแห่งภัยพิบัติ วันหนึ่งท้องฟ้ากลายเป็นสีแดง และสัตว์ป่าเริ่มแสดงพฤติกรรมผิดปกติ มันเป็นสัญญาณของบางสิ่งที่กำลังจะมา ชายหนุ่มรู้ทันทีว่าเงามืดกำลังเคลื่อนเข้ามาใกล้ คำสาบานของผู้พิทักษ์ เขาตัดสินใจอย่างแน่วแน่ว่าจะปกป้องป่าแห่งนี้จากภัยคุกคาม เขาเอามือแตะอัญมณีและพลังแห่งธรรมชาติก็ไหลเวียนไปทั่วร่างเขา ชายหนุ่มไม่ได้เป็นเพียงคนธรรมดาอีกต่อไป แต่เป็นผู้พิทักษ์แห่งป่าที่แท้จริง ผู้พิทักษ์แห่งป่า มรดกแห่งผู้พิทักษ์ ชายหนุ่มได้รับมอบหมายจากผู้พิทักษ์คนเก่า ให้สืบทอดหน้าที่ในการดูแลป่า เขาได้รับเครื่องรางแห่งผู้พิทักษ์และคำแนะนำในการใช้พลังของอัญมณี บทเรียนแรก ผู้พิทักษ์คนเก่าพาชายหนุ่มไปยังสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ของป่า เพื่อให้เขาได้เรียนรู้หลักฐานของพลังและวิธีเชื่อมโยงกับธรรมชาติรอบตัว ศัตรูเผยตัว ขณะที่ชายหนุ่มกำลังฝึกฝนพลังแห่งเงามืดเริ่มเคลื่อนไหว มันส่งสมุนออกมาทดสอบความแข็งแกร่งของผู้พิทักษ์คนใหม่ การเผชิญหน้าครั้งแรก ชายหนุ่มต้องใช้พลังที่เพิ่งได้รับมาเพื่อปกป้องป่าเป็นครั้งแรก การต่อสู้นี้เป็นบททดสอบสำคัญสำหรับเขา คำเตือนสุดท้าย หลังจากเอาชนะศัตรูเบื้องต้นได้ ผู้พิทักษ์คนเก่ามอบคำเตือนสุดท้ายเกี่ยวกับศัตรูที่แท้จริง และให้ชายหนุ่มเตรียมตัวสำหรับภัยร้ายที่กำลังใกล้เข้ามา จุดเปลี่ยน ชายหนุ่มตระหนักถึงภาระอันยิ่งใหญ่ที่เขาต้องแบกรับ และตัดสินใจมุ่งมั่นฝึกฝนพลังให้แข็งแกร่งขึ้นเพื่อ ปกป้องป่าแห่งนี้จากเงามืดที่กำลังจะมาเยือน ชายหนุ่มผู้เบื่อหน่ายชีวิตในเมือง ตัดสินใจออกจากงานและย้ายไปใช้ชีวิตอย่างเรียบง่ายในป่า เขาสร้างบ้านเล็กๆท่ามกลางธรรมชาติ แต่คืนหนึ่งเกิดแสงประหลาดตกลงมาในป่า และเขาพบอัญมณีปริศนาเมื่อแตะมัน พลังบางอย่างไหลเข้าสู่ร่างกาย และเขาได้รับเสียงกระซิบว่าเขาถูกเลือกให้เป็นผู้ดูแลป่า อัญมณีปริศนา ชายหนุ่มเริ่มรับรู้ถึงพลังใหม่และเชื่อมโยงกับธรรมชาติ วิญญาณผู้พิทักษ์แห่งป่าปรากฏตัว และแจ้งว่าเขาคือผู้ถูกเลือกให้ปกป้องป่าจากพลังมืด ที่กำลังคืบคลานเข้ามาเขาเริ่มฝึกฝนการใช้พลังจากอัญมณี โดยควบคุมธาตุต่างๆแต่แล้วก็มีสัญญาณของภัยพิบัติ เมื่อท้องฟ้ากลายเป็นสีแดงและสัตว์ป่ามีพฤติกรรมแปลกไป เขาตัดสินใจปกป้องป่าด้วยพลังทั้งหมดที่มี เรื่องราวกำลังเข้มข้น ติดตามความเข้มข้น ได้ในตอนต่อไปนะครับ สวัสดีครับ